สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 2 ของการทัวร์ภาคอีสานนะครับ นี่ก็เป็นโรงแรมที่ 2 ที่เรามานอน เรารู้สึกดีใจมากที่มาเจอที่นี่นะฮะ ถึงมันจะไม่มีอ่างอาบน้ำ
แต่มันก็มีที่ฉีดตูด
โอ้พระเจ้ามันประเสริฐยิ่งกว่าอ่างอาบน้ำนั่นอีก เนี่ยมันคือที่ฉีดตูดนั่นเอง
ซึ่งโรงแรมที่เรานอนเมื่อวานเป็นไง
ที่โรงแรมเมื่อวานเราให้แต่ทิชชู่
ผมต้องไปไล่ล้างตูดอ่ะ
แบงค์ต้องไปล้างตูดในอ่างล้างอ่างอาบน้ำอ่ะ คิดดูอ่ะนี่ฉีดได้ด้วย ฉีดได้จริงๆครับพระเจ้า มันมีจริง และประเด็นที่สำคัญมันมีมุมชิล ตรงระเบียง
เจอ
สามารถชิลไปได้ โอ้โหวิวสวยมากครับข้างนอก
มันเป็น
วิวสวยมาก ทะเลสาบ
Impact Arena อุดรธานีครับ
ตอนนี้อยู่ที่มหาสารคามนะครับ โรงแรม Your Place ตรงนี้ก็เป็นที่วางของที่กว้างขึ้นนะฮะ ทีวีที่ใหญ่ขึ้น ปลั๊กเท่าเดิม แต่จะมีปลั๊กเสียบไดตรงนี้ จะบอกทำไมเนี่ย ละเอียดขนาดนี้เนี่ย โอเค เอาเป็นว่าได้ที่พักแล้วนะครับ อยากโชว์แค่นั้นแหละ บ๊ายบาย
รหัสไว